ส่งกำลังใจให้เมย์รัชนก เรียกได้ว่าคุณแม่ของเมย์รัชนกอินทนนท์นักแบดมินตันทีมชาติไทยที่จากไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา หลังมีอาการหายใจไม่ออก เบื้องต้นทางโรงพยาบาลได้ตรวจหาโควิด สิบเก้า คุณแม่คำผัน ไม่พบติดเชื้อโควิด สิบเก้า แต่จะมีการตรวจเข้าแลบอีกครั้ง ก่อนหน้านี้คุณแม่คำผันได้ตรวจหาโควิด สิบเก้า ทุก ห้า วันแต่ไม่พบ ส่วนคุณพ่อวินัชชัยอินทนนท์ติดโควิด สิบเก้า รักษาตัวอยู่ ล่าสุดรัชนกโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กคุณแม่ ระบุว่าสวัสดีค่ะ นี่น้องเมย์เองนะคะ วันนี้เมื่อ หก ปีที่แล้ว คุณแม่เข้มแข็งมาโดยตลอดแม่เป็นห่วงคนรอบข้างเสมอ เมย์ขอโทษที่ทำให้แม่เห็นเหรียญที่แม่ใฝ่ฝันยังไม่ได้ เมย์ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นกำลังใจมาให้พวกเรา โพสต์นี้จะเป็นโพสต์สุดท้ายของเฟซคุณแม่เมย์นะคะ ขอบคุณความหวังดีของญาติพี่น้อง ที่ทำให้เมย์และแม่มีแต่รอยยิ้มและความสุขมาโดยเสมอค่ะ ที่ทำให้แม่เมย์มีแต่รอยยิ้ม โพสต์ดังกล่าว น่ารักมากเลยค่ะ สวยทั้งคู่เลยค่ะ สูญเสียคุณแม่คำผันสุวรรณสาลาบอกคงต้องให้เวลาเจ้าตัวอีกพักหนึ่งถึงจะทำใจได้ และรับได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเขา ส่วนในโค้ชเป้ ภัทรพล เงินศรีสุข ทำเรื่องแจ้งไปยังสมาคมกีฬาแบดมินตันเมย์ขอถอนตัวจากรายการทีมผสมชิงแชมป์โลก และอูเบอร์คัพ ภายหลังเมย์รัชนกอินทนนท์นักแบดมินตันหญิงเดี่ยวมือหนึ่งของไทย พบข่าวร้ายสูญเสียคุณแม่คำพันธ์สุวรรณสาลาไปอย่างไม่มีวันกลับ ในวัย สี่สิบแปด ปี เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมานั้น ล่าสุดแม่ปุ๊ก นางกมลลาทองกร ผู้อำนวยการโรงเรียนแบดมินตันบ้านทองหยอด ในฐานะผู้ดูแลเมย์รัชนกมาตั้งแต่เด็ก เปิดเผยว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ได้นำร่างของแม่คำผัน ออกจากโรงพยาบาลหนองแขมไปฝากไว้ที่วัดเทพศิรินทร์ก่อนเพื่อรอให้ทางนายวินัชชัย พ่อของเมย์หายป่วยจากโควิด สิบเก้า ก่อน โดยในเวลานี้สภาพจิตใจของเมย์ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์เสียคุณแม่อย่างกระทันหัน เมย์ยังร้องไห้และกินอะไรไม่ได้ น้องบอกว่า ภาพที่คุณแม่จากไปยังติดอยู่ในใจเขาจริงๆ แม่คำพันธ์ปกติแข็งแรงมากไม่เคยเจ็บป่วย แต่หลังจากไปฉีดวัคซีนเข็มแรกแอสตราเซเนกาเมื่อประมาณปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ก็เริ่มมีอาการป่วยกระเสาะกระแสมาตลอด